สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมพระ สองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย ก็วันนี้นะครับ จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาบอกกล่าวพูดคุยกันนะครับ ถึงพระดีน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับมาแนะนำกันนะครับผมนะ เป็นเหรียญต้านศึกนะครับ พระนเรศวรมหาราชนะพี่ๆนะ ปี15นะครับนะรุ่นนี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับประดู่ชิมพี่หลวงปู่ทิมละหารไร่แล้วก็หลวงพ่อคงนะครับ วัดวังสับปะรดนะครับร่วมปลุกเสกนะครับแล้วก็มีเกจิคณาจารย์อีกหลายๆท่านนะครับเนาะนะครับ บางข้อมูลก็ว่าหลวงพ่อมุ้ยก็มานะครับผมนะนี่ นะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่พระดีน่าใช้นะครับก็คือนะครับและเจตนาดีด้วยนะครับเป็น ของเหมือน มูลของมูลนิธินะครับของเสด็จเตี่ยนะครับท่านสร้างแจกในหลวงร.9นะครับเนาะไป ท่านสร้างนะครับถวายไม่แจกท่านสร้างถวายนะครับท่านจ้า คือมูลนิธิสร้างถวายนะครับ ในหลวงร.9นะครับเพื่อแจกนะครับเพื่อแจกให้กับข้าราชการที่ปฏิบัติงานตามชายแดนนะครับเนาะตามเขตชายแดนที่เสี่ยงอันตรายนะครับเนาะ นะครับเห็นไหมครับนะดีนอกดีในนะครับแล้วก็มีพิธีใหญ่นะครับเนาะเป็นพระดีน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือเจตนาการสร้าง คือบริสุทธิ์นั่นเองนะครับเนาะนะครับสร้างเพื่อถวาย ในหลวงแจกข้าราชการที่เสี่ยงภัยนะครับเนาะ นะครับไม่ใช่สร้างเพื่อเข้ากระเป๋าใครก็ไม่รู้นะ อันนี้นะครับเนาะโอเคนะครับเราอันนี้คือพระที่เขาหมายถึงว่าเจตนาบริสุทธิ์นะครับเนาะอันนี้คือเจตนาดีนะครับก็คือดีนอกดีในนั่นเอง นะครับผมนะความหมายผมนะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเล่นหานะวีนะว่า เขาเล่นกันยังไงนะครับผมนะอึ๊บ นี่นะครับ นี่นะ ก็นะครับเนาะ นี่นะครับเหรียญพระนเรศวรนะครับรุ่นต้านศึกเห็นไหมครับรุ่นนี้จะมี2บล็อกนะครับเนาะเห็นไหมครับมียันนะครับมียัน และไม่มียันนะครับผมนะเห็นไหมครับไม่มียันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับมียันจะมีอยู่ตรงใต้ท้องช้างเนี่ยใกล้ๆกันเห็นไหมครับ มียันและไม่มียันนะครับแต่ก็แท้ทั้งสองรุ่นนะครับแต่นะครับความนิยมนะครับบ้างก็ว่านะครับมียันบล็อกแรกไม่มียันบล็อกแรกก็คือประมาณว่านะครับปั๊มไปบล็อกนึงแล้วบล็อกแตกนี่นะบล็อกแตกก็เลยทำมียันมาเพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับคือที่คำบอกเล่าเขานะที่คำบอก กล่าวกันมานะครับเนาะแต่ผมไม่ได้บอกว่าอันไหนนิยมคือไม่นิยมนะครับผมให้ดูนะครับว่ามียัน นะครับมียัน มียันและไม่มียันก็แท้ทั้งคู่นั่นเองนะครับแต่นิยมไม่นิยมเพื่อนพี่ต่อไปหาข้อมูลต่อกันเองนะครับเนาะ นะครับ ก็คือแท้ทั้งคู่นั่นเองความหมายผมนะครับแล้วก็เห็นไหมครับพระเกจิอาจารย์ร่วมปลุกเสกนะครับหลวงพ่อแพรนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับปู่ทิมละหารไร่พ่อบุญวัดปั้นนาพ่อคงสับปะรดหลวงพ่อสมชายเขาสุกิมนะครับแล้วก็ไปยานใหญ่ก็คือมีอีกหลายหลวงพ่อนั่นเอง นะครับเป็นพิธีใหญ่แล้วก็ สร้างถวายในหลวงนะพวกนี้ครับก็คิดดูก็พิธีก็ไม่ธรรมดานะครับเนาะ นะครับ ก็นะครับ เหรียญเนี้ยนะครับเนาะประวัตินะครับแล้วก็สมเด็จพระนเรศวรนะครับรุ่นต้านศึกเนี่ยรุ่นแรกปี 2515 นะครับจัดสร้างโดยมูลนิธิ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับหรือเสด็จเตี่ยนั่นแหละนะครับเนาะที่ ศาลบ้านปากน้ำประแสนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับออกแบบและผลิตโดย กองกระสาบนะครับกรมธนารักษ์นะครับก็วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับเนาะ นะครับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างก็นะครับ เพื่อนำขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 นะครับเพื่อนะครับ เพื่อพระราชทานให้กับข้าราชการทหารตำรวจอาสาสมัครที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนนะครับจัดพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ศาลปากน้ำประแสระยองนะครับเห็นไหมครับ ปู่ทิมพ่อคงพ่อสีหมอกพ่อบุญหลวงปู่ค่ำเข้ามานะครับเนาะเห็นไหมครับ นี่นะครับก็ประวัติทั่วๆไปนะครับก็ประวัติเรา ก็รู้เพื่อที่จะ ได้รู้ว่าวิธีการคือพระเนี่ยมีประวัติยังไงนะครับแต่ จุดจบ สำคัญก็คือที่พระนะพระแท้แท้ที่พระ นะวันนี้นะ พอเป็นพระที่ สร้างจากการปั๊มใช่ไหมครับแล้วเรามาดูพระกันนะครับผม นะครับ ก็นะครับเนาะก็ พระก็บอกนะปี15เห็นไหมครับเขาสร้างปี15แต่นะครับเห็นไหมครับมีวิธีนะครับไม่ใช่ว่าส่งๆนะครับเนาะ ทูลเกล้าถวายเหรียญสมเด็จ พระนเรศวรรุ่นต้านศึกปี2516นะครับสร้าง15นะครับท่านเอาขึ้นถวาย ร9นะปี16นะครับมันใช่ไหมครับ มันก็เสกเสร็จอะไรเสร็จจัดการเรียบร้อยคิวทรง QC แพ็คเพิกใช่ไหมครับนะ2516เพื่อให้ในหลวงร9ไปแจกข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่ตามชายแดนภาคใต้เอ้ยไม่ใช่ตามชายแดนตามเขตชายแดนต่างๆนั่นแหละนะครับที่เสี่ยงภัยนะครับผมนะ ก็มาเรามาดูพระกันนะครับ ก็นะพี่ๆนะมาดู นี่นะครับ เล่นพระนะครับแล้วก็รู้นะวิธีการสร้างจากพระนะครับพระปั๊มนะพระปั๊มปี15นะครับเครื่องไม้เครื่องมือเขาก็นะครับ เครื่องไม้คือเขาทันสมัยนะครับแล้วอย่างเงี้ยก็ต้องดูความคมชัดนะพี่นะ เหรียญสมเด็จพระนเรศวรนะครับรุ่นต้านศึกนะครับเหรียญต้านศึกนะครับเห็นไหมครับ ความคมชัดของเนี่ยอักขระตัวหนังสือเห็นไหมครับฟอนต์หนังสือนะครับนะ ตัวช้างตัวอะไรนะครับแล้วก็ลมดำเก่านะครับ ลมดำเก่าหูเหรียญเห็นไหมครับหูเหรียญเรียบร้อยนะเห็นไหมครับ นี่นะครับผม แล้วก็ดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็เป็นตานะครับเห็นไหมครับความคมชัดนะครับดู นะครับดูพี่ไม่ดูเส้นขนแมวใช่ไหมครับตามผิวเหรียญนะครับเนาะ เหมือนเส้นรัศมีนั่นแหละนะครับเวลาปั๊มกระแทกนะครับมันก็เป็นโลหะมันเป็นประมาณนี้นะครับธรรมชาติของโลหะนะครับผมนะ หูเหรียญเรียบร้อยนะครับเนาะ ลมคือลมดำก็ตรงยุคนะครับเนาะ2515นะพี่นะครับถ้าพระเหรียญนะครับเนาะถึงจะเลี่ยมกรอบนะครับถึงจะเลี่ยมกรอบมาดูขอบตัดไม่ได้นะครับแต่ ดูแค่นี้มันก็ชัดเจนนะครับแท้ดูง่ายพี่นะธรรมชาติเขาแท้ดูง่ายนะครับลมดำใช่ไหมครับโลหะใช่ ปั๊มคมชัดนะครับก็คือไม่ได้ถอดพิมพ์นั่นเองนะครับดูเส้นตรง หัวช้างนะครับเห็นไหมครับ ตัวหนังสือนะครับ ลมดำแล้วก็เนี่ยนะเส้นเสี้ยนต่างๆเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับอย่างนี้มันแท้ดูง่ายนะพี่นะครับคืออย่างนี้ก็ไม่ต้องดูขอบเหรียญนะครับก็รู้ว่าแท้นะครับเนาะมันดูง่ายนะครับเนาะ คนที่ดูขอบเหรียญนะครับบางทีเขา มันอาจจะมีบางอย่างที่มัน ตะขิดตะขวงใจเขานะครับเนาะมันคือดูขอบเพื่อสร้างความ แน่ใจนะพี่นะแต่อย่างนี้นะครับ ดูง่ายนะพี่ เห็นไหมครับ คมชัดนะครับมันก็เป็นธรรมชาติของพระปั๊มนะครับมันมีบล็อกมีข้างไม้ข้างมือเห็นไหมครับดูเลขยันนะเห็นไหมครับลมดำก็ตรงยุคนะครับ เนี่ยเส้นเสี้ยนขนแมวตามผิวเหรียญเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยดูง่ายนะครับเนาะก็คือนะครับ พระนะครับเราต้องดูการสร้างนะพี่นะครับยางพระปั๊มอย่างเงี้ยนะครับต้องคมชัดต้องมีธรรมชาติเห็นไหมครับขนมงขนแมวลมดงลมดำประกอบนะหูเหรียญใช่ไหมครับมันก็จบแล้ว นะครับพระหล่อโบราณนะครับศิลป์ชาวบ้านนะครับคุณจะไปนั่งดูความคมชัด มันใช่ไหมอ่ะมันถูกไหมครับ ถูกไหมครับ เหมือนตะกัวเหมือนตะกรุดนะครับรอยถักอย่างนั้นอย่างนี้คุณจะไปดูมันไม่เหมือนกันแน่เพราะมันเป็นงานทำมือผมพูดถูกไหมครับงาแกะอย่างเงี้ย งาแกะเป็นรูปพระพุทธงาแกะเป็นรูปนางกวักงามันจะเหมือนกันหมดไหมล่ะครับมันใช้มือแกะถูกไหมครับ เขาดูศิลป์ไม่พี่เขาดูศิลป์ศิลปะนะอย่างนี้ ดูความคมชัดดูความเหมือน เพี้ยนมันก็คือเก๊ถูกไหมครับเบอร์ก็คือถอดพิมพ์นะครับอันนี้คือหลักการดูพระนะพี่นะ บางคนจับต้นจนปลายไม่ถูกนะอาจารย์หลายๆท่านก็ นะครับเขาก็บอกว่าคมชัดคมชัดคมชัดแต่สิ่งที่เขาให้ดูนะครับมันก็เป็นพระเหรียญที่มันต้องดูความคมชัดบางคนเอาจำที่ว่าดูพระนะมันต้องคมชัดนะมันต้องเอาไปดูสิ่งอื่น เอาไปดูรูปหล่ออะไรเงี้ยศิลป์ชาวบ้านอย่างเงี้ยนะ มันใช่ไหมครับ ถูกไหมครับ นะ ฟังเขาพูดแล้วมันก็ต้องจับใจความเขาให้ออกนะครับเนาะจับใจความสิ่งที่อาจารย์หลายๆท่านเขาสื่อให้ออกนะพี่ นะครับมันก็แค่นั้นเองนะครับการเล่นพระนะครับดูวิธีการสร้างนะครับ บางคนก็บอกเฮ้ยดูพิมพ์มันต้องเหมือนกันเว้ยพิมพ์มันต้องเหมือนกันเว้ยมีงาแกะอยู่ชิ้นหนึ่งพิมพ์พระพุทธนะครับ งาแกะชิ้นหนึ่งมันก็ไม่เหมือนกันดิมันเป็นงาน handmade งานทำมือไม่เหมือนกันเฮ้ยแกมันต้องเหมือนอันนี้ ถูกไหมครับ คือบางคนมันก็ไม่เข้าใจจริงๆนะครับมันก็สักแต่จำอ่ะเหมือนแบบการเรียนสมัยก่อนแบบนกแก้วนก คือนกแก้วนกขุนทองอ่ะต้องจำนะครับมัน คือยังไงเดียมันมีความคิดต่างนะพี่นะครับคือต่างชาติร.5เขาให้ลูกหลานท่านไปเรียนต่างชาติเพราะอะไรนะครับ คนต่างชาติเขาไม่ได้ท่องจำไม่มีเนี่ยเขาให้ใช้ความคิดนะครับเขาพยายามสอนให้คนใช้ความคิด นะครับมันถึงสมัยนี้มีการสอนแหละคือหลากหลายนะคือมันไม่ใช่ยุคเก่าที่ต้องจำนะพี่เขาให้คนสอนให้คนคิดเป็นนะพี่ครับมันแค่นั้นเองนะพี่นะมันก็คือประมาณนี้นะครับเนาะมันก็อยากจะบอกกันนะครับว่านะครับเนาะ สิ่งที่ข้อมูลต่างๆโลกโซเชียลผมบอกตลอดนะครับมันเป็นโลกแห่งข้อมูลนะครับแต่คุณรับมาคุณใช้ความคิด นะครับว่าสิ่งที่อาจารย์หลายๆท่านเขาก็แนะนำดีนั่นแหละแต่คุณจับจุดให้ถูกนะ ไม่ใช่ไปจำ เขามีพระองค์หนึ่งมาสมมติพระปั๊มอย่างเงี้ยนะเขาก็บอกถูกแล้วแหละว่าต้องดูพิมพ์นะครับดูความคมชัดนะดู อย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่บางคนก็ดูเฮ้ยเหรียญพอไปเห็นพระอื่นเนื้องาเงี้ยเฮ้ยพิมพ์ไม่เหมือนกันเว้ยแม่งเก๋ แต่จริงมันงานทำมือลูกพี่นะครับ พระเหรียญปั๊มนะครับมีโค้ดก็ต้องดูโค้ดนะครับมียันก็ต้องดูยันเพราะมันเป็นสิ่งที่เขาทำเพื่อสร้างความ ต่างเท่านั้นเองนะพี่ที่มันต้องมีโค้ดนะโค้ดต้องแท้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้มันก็เป็นแบบมันก็เป็นสิ่งที่ต้องดูนะครับนะ ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับก็ โอเคนะเพื่อนพี่นะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับผมนะก็ขอบคุณเพื่อนพี่เช่นเคยนั่นแหละนะครับที่ แวะรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันมาตลอดนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ถ้าพอจะได้ความรู้ได้ข้อมูลอะไรบ้างนะครับเนาะได้แนวคิดอะไรบ้างก็ฝากนะครับมาช่วยกันนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ